อย่างเท่เลย ไอ้พวกเด็กๆเนี่ยมันชอบคอมเมนต์กันนะไอ้พี่ปิมเพชรมันจะหมดแล้วมั้งมันคงจะสละตำแหน่งราชาเกลือแล้วมั้งมันคงไม่เติม Free Fire แล้วมั้งก็จัดให้เด็กมันดูเลย500,000เพชร นี่คือเพชรจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ได้ตัดต่อนะครับ500,000เพชรนะครับจริงๆอยากจะใช้มันวันเดียวให้หมดเลยเหลือจะเชื่อ ไม่รู้จะไปซื้ออะไรจริงๆคุณผู้ชม511,310 เพชร เฮ้ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีเพชรเยอะๆแบบนี้ The Hunt Shop add ไลน์ไปปลอดภัยนะอาจจะช้าหน่อยเพราะลูกค้าเขาเยอะ แน่นอนครับผมเนี่ยเติมเพชรอัดมาก็ต้องมีน้องๆหลายๆคนที่เฮ้ยพี่ปิมทำไมพี่ปิมไม่รอปักธงล่ะปักธงเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันจะมาประมาณช่วงพฤศจิกาธันวาอะไรแบบเนี้ยนะครับจะมาปีละครั้งซึ่งก็ในอีกประมาณ3เดือน4เดือนถึงเวลานั้นเราก็เติมใหม่มันก็แค่นั้น โอ้ย ดูดิมีอะไรให้เสียเงินเสียสตุ้ง ว้าว MP5 ครับผมหูยลายไม่อย่างเท่นะผู้ชม อัตราการยิงบวก2ระยะบวก1นะครับแต่ว่าความเร็ว reload เนี่ยจะลดลงนะครับหูมาหลายสีเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้น่าจะดีสุดนะครับรู้สึกว่าปืน MP5 ผมมีแล้วนะเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกแต่ดูเฉยๆว่ามีหรือยังนี่ไง MP5 ผมอ๋ออันนี้มัน damage ไงปิม damage บวก2ระยะ1เท่าที่น้องๆบอกผมเนี่ยนะครับพี่ปิมถ้าจะเอาดีๆเนี่ยมันต้องเป็นอัตราการยิงบวก2รออะไรกันอยู่อ่ะ รออะไรอ่ะ ใครว่างช่วยจดเพชรด้วยนะครับพอดีเป็นคนกดแบบไม่ค่อยระมัดระวังนะครับ มาแล้วหนึ่งนะ ไปเลยครับผม มันต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ ใช้ทั้งหมด3พิมพ์นะครับผมกับ7เหรียญนะครับ ชอบตรงมันเป็นไฟนี่แหละนะครับ ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลยมาแล้วพิมพ์มาที่2พิมพ์เนี่ยจริงๆแค่3นะครับผมแต่ว่าไปเน้นไอ้เม็ดกุ๋ยจีฮะเนี่ยพิมพ์ครบแล้วนะที่เหลือเนี่ยไปเน้นเม็ดกุ๋ยจีแล้วนะครับ เสียงไฟมันดังมากเลยว่ะท่านผู้ชม ผมกดยัดเลยนะ โคตรมันมือเลยว่ะการกดยัดอย่างเงี้ยมันแบบ ไม่ใช่น้องๆเราไปทำตามดู มันมือจริงๆนะแก ขันเม็ดเดียว นะครับมาเรื่อยๆอ๋อ มันหมดไปเท่าไหร่เองวะเนี่ยแรกเลย ตัวนี้น่าจะดีสุดไหมที่เหลือก็ลองลงมาโอ้นี่ไง damage บวก2แม่นยำบวก1อ๋อแต่ละสีเนี่ยจะมีความเก่งแตกต่างกันออกไปอันนี้ damage 1แต่เจาะเกราะ2อันนี้เป็นระยะ2 magazine เพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้อ๋อจริงๆก็น่าเก็บให้หมดนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพชรเยอะขนาดนี้มันจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยวยิงให้ตายเลยนะ นี่แล้วสิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ท่านผู้ชมนะครับผมนี่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับกดซื้อไปเลย จัดเลยจัดเลยจัดเลยสิทธิ์ขั้นสูงนะครับไหนดูมีอะไรสวยๆบ้างสิทธิ์ขั้นสูง โหชุดบึบเลยบึบเลยนะชุดคือบึบเลยอ่ะ มีอะไรอีก ได้บอร์ดว่ะได้บอร์ดใหม่ว่ะกันผมขออนุญาตอัพสิทธิ์ขั้นสูงให้เต็มเลยละกันนะท่านผู้ชมคงจะไม่ว่าอะไรผมใช่ไหม ขออนุญาตนะครับ ก็กดรับให้หมดไปเลยละกันนะไอ้ปิม อย่างเท่ อย่างเท่เลยเก็บให้หมดครับวันนี้มาเพื่อเก็บฮะ โอ้ยจะใส่อะไรก่อนดีวะเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยคุณผู้ชมไอ้กล่องนี้ผมยังไม่ได้นี่สิทธิ์ไม่พอมันใช่ปัญหาไหมฮะถามแค่นี้ว่ามันใช่ปัญหาไหมสิทธิ์ไม่พออ่ะนี่เปิดเลย ได้2กล่องนะ เอาเพชรไปทำอย่างอื่นเถอะ ไหนดูดิว่าชุดใหม่เนี่ยนะครับมันเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่าท่านผู้ชมแจกดอเหมือนชุดแมงป่องสีแดงอ่ะแต่นี้มันออกแนวสีม่วงๆนะครับผมสวยดีท่านผู้ชมสวยดีนะ กระเป๋าเป็นกระเป๋าด้วยและกระเป๋าอันใหม่ไหนอ๋ออันนี้แม็กลาเรนครับอันนี้ที่เติมเงินเลยได้มานะครับนี่อันนี้กระเป๋าอันใหม่ล่าสุดนะท่านผู้ชม อย่างเท่เลย มีอะไรอีกไหมมีอะไรให้กดอีกไหมอันนี้มียังไม่มีโอเค มันคือร้านค้าโมโค ชุดนี้ก็ต้องเป็นชุดที่มีกดไลค์ใช่ไหมมันถึงจะดีใช่ไหมเชื่อใครให้แล้วผมเชื่อหมดอ่ะกดยืนยันไปแล้วหมุนไปท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงขอฟังเพลงก่อน เพลงเดิมฮะนี่ขนาด complain ไปแล้วนะคุณเนี่ยมันไม่เอาไหนจริง ทีมงานคุณเปลี่ยนได้แล้วดนตรีนี่มันมีอยู่ 2-3 อันนะดนตรีใช้วนไปเวียนมาไอ้ปีมันจำได้ถึงคนอื่นไม่ฟังแต่ผมฟังนะผมบอกให้นะไอ้ผู้เพลงพวกนี้เวลาเราเปิดด้วยเนี่ยท่านผู้ชมมันจะเพิ่มบัฟในการได้ของอ่ะไม่ใช่ท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวดูนะผมเปิดเพลงนะ ดู บักมาบอกฮะ เรียบร้อย ร้านค้ามาค่ะเหมาอีกแล้วมีอะไรอีกอันนี้เอาไปยัง อันนี้ผมเอาไปยังเหมือนกีตาร์ที่ผมมีแล้วเลย หรือเปล่าวะอ๋อเป็นกล่องเซตเหนือเหรอครับลองสักขำๆนะสัก99กล่องนะครับขำๆนะท่านผู้ชมลองเปิดดูอ๋อมันเอาไปแลกนี่ใช่ป่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อไอวอลสวยจังเลย ว้าว อ๋อ โอเคโอเคโอ้แล้วผมกดมาเยอะมากเลยเนี่ย99กล่องเนี่ยมันล้นไหมเนี่ย โอ้โหแค่ จังเท่คุณผู้ชม โอ้ยเลปีมันเหมานะผมบอกผมเหมาสุดนะ โอ้ยแล้ว99กล่องครับผมแล้วผมแลกแค่ไหนแค่มี100 กว่าอันนะครับ โหแม่งเท่ทุกชุดคุณผู้ชม กดแรกเลยฮะ แม่งเท่ว่ะ ได้3 บาทเลยคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะไม่ถือสานะครับผมจริงๆต้องเก็บนี่ด้วยนะอันนี้คือผมต้องเก็บด้วยนะไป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 อีก50กล่องนะครับผมมีคูปองส่วนลดด้วยนะฮะ เรียกมันดี กดไปเลย อย่าไปหยองอย่าไปจุกกรูเด็กมันเอาไปพูดเป็นแล้วกดไปครับ ใช้เงินแบบสู่ลุยสู่ไล่แม่กูเห็นแม่กูภูมิใจตายเลย อันนี้เอาไปแล้ว อันนี้เอาไปแล้วอันนี้คือ อ๋อ เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ครับที่ของเข้าน้อยมากโอ้ย งั้นเราไปลองปืนใหม่กันไหมคุณผู้ชมนะครับไหนๆเราก็ได้ MP5 นะครับผม skin ใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมงั้นเราไปลองกันเลยดีกว่ามา
ไปได้หมดสี่สี่
ขอลองหน่อยดิ MP5
เขาว่าลี
แต่รอบนี้ผมชอบชุดของไอ้ Battle Pass นะผมรู้สึกว่ามันโดนใจคือผมเป็นคนชอบสีม่วงๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมชอบอันนี้ถือว่าผ่านนะคุณ GM ถ้าฟังอยู่คุณทำงานผ่านนะแล้วผมจะพิจารณาเรื่องโบนัสของคุณนะถือว่าคุณทำงานดี อุ๊ยมีคนเปิดไมค์ด้วยเมื่อกี้ <coughs> ฮัลโหลสวัสดีครับมือใหม่นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมคุยกับอากาศเหมือนเดิม <laughs> จริงให้เด็กมันดูปิมฝั่งนี้ผมว่ามาอุ้ย มาจริงด้วยโอ้โหกูเกือบตายกูเกือบตายโอ้โหแม่งอยู่ด้านบนมึงขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ฮะ เป็นนกเหรอ เอาไปก่อนเอาไปก่อนแล้วปั๊มยาไป แล้วยิงมันยังไงอ่ะท่านผู้ชมต้องรอวงบีบว่ะอันนี้คือต้องรอวงบีบมันขึ้นไปทำอะไรอ่ะท่านผู้ชมดูดิ วิโดน หลบครับอุ้ยหลบก่อนใจเย็น ไอ้หนุ่มว่าไงออกมาไหม อุ้ย เช็ดแค่เข้าหัว
อย่าเพิ่งตาย
เหลือแช่ดึงผมหน่อยครับผมโดนยิงเข้าหัวครับ เหลือตัวเดียวครับต้องลุม เฮ้ยมันไม่ตายเว้ย ตัวเดียวลุมมันต้องได้แหละไอ้หนู โอ้แม่งตกใจเลยช็อตแม่งหันมาปุ้ม กูตายคนเดียว
เข้ามาปุ๊บ
อุ้ยมาแล้ว MP5 พวกนาย MP5 เราเท่ปะพวกนายดูปืนเราดิเท่ปะเท่ปะเท่ปะ
ไม่รู้
MP5 เราเองอะ
ออกไปคุยข้างนอก
แทนมันจะคุยกับผมมันคุยกับแม่มันที่บ้าน อุ้ยมาอุ้ยขวาเยอะ
ไม่ ปุ้งโดนหัวหน่อยเอาปุ้งปุ้งเอาปุ้งปุ้ง
หูย
ปุ้ง ที่ดี
เฮ้ย เพื่อนนะช่วยหน่อยดิ แม่งยืนโอ้โหยืน โอเคล้มหนึ่ง เข้าหัว
โอ้โหเต็มเลย
ผมต้องรีบซ้ำก่อนนะฮะเดี๋ยวเขามาดึง ได้อยู่ครับผม 2-2 ตอนนี้
แต่ไม่ตกนี้เลย
อยู่ด้านหน้าฮะ โอ้ยิงไม่ออกเหลือเชื่อ ชิบหายละ ผมบัญญาแป๊บนึงฮะ ชิบหายแล้วโดนชาร์จท่านผู้ชม มาดิวะ ไป สักใจ
โคตร
โคตรตึงท่านผู้ชมแม่งตึงจัด
ให้คนอื่นมาช่วยแบกแต่โคตรเต็มไม่แบก
เด็กมันรู้ไหมว่ามันเปิดไมค์กันอยู่อะแล้วมันก็คุยกันอะไรก็ไม่รู้งุ้งงิงงุ้งงิงนะรู้ตัวกันไหมฮะ
โคตรโคตร
โชว์รถไปหนึ่งทียัด
โกงโกงไม่แบกแล้วไม่แบกแล้ว
มันพูดอะไรของมันว่างุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิงแต่ผมรู้สึกว่ามันยิงระยะไกลดีขึ้นอะปกติ
เขาอยู่ใน
MP5 มันยิงไกลขนาดนั้นไม่ค่อยดีอะ คือมันยิงระยะไกลดีขึ้นอะเท่าที่ผมแบบรู้สึกนะท่านผู้ชมเฮ้ยไปไหนหมดวะโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเย็ดแค่เป็นตัวเลยฮะอยู่ด้านบน สวยวิหลังมา โอ้หลังมาคุณผู้ชมเพื่อนอยู่ไหนกันหมดวันนี้เหลือจะแช่โอ้ยคุณขึ้นไปทำอะไร โอ้โหกูผ่านแล้วตอนนี้กูผ่าน นี่ผมกา40แบบเนียนๆสวย เพื่อนทำได้เพื่อนทำได้1-4ง่ายจะตาย
ไม่มียาก็ต้องยอม
แล้วมันแพ้อะไรวะเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนี่ปิดเสียงปิดเสียงแม่งขยันพูดแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนคุยกับแม่สักอย่างอะไรสักอย่าง มีใครมีเงินเหลือช่วยซื้อ ระเบิด ice wall ให้ผมสักอันครับมีคนเงินเหลือไหมครับผมขอ ice wall สักอันครับทีมกูแม่งโคตรเค็มแม่งเค็มเป็นเกลือกันเลย <laughs> นั่นไงมาละ อุ้ยกึม ใจเย็นใจเย็นมี ice wall ตั้งตรงนี้หนึ่งตัว อ้อมขวาตัวหนึ่ง คือมันด้วยระยะไกลมากครับ damage แม่งเลยแบบ หนึ่งนะแป๊บนึงครับปั๊มยาก่อนสายตัวหนึ่งครับโอ้โหแม่งเต็มไปหมดท่านผู้ชมผมทิ้งไม่ได้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนตายครับเพื่อนอยู่คนเดียว ผมแม่งมาซ้ายเต็มเลยว่ะเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนครับ โอ้ยเบาเบาเบาเจ็บปั๊มเลือดก่อน ช่วยได้ไหม ดึงได้ไหม อุ้ยระเบิด ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ระเบิดได้อยู่ โอ้โหแม่งลูกซองอัดหน้ากูจมูกกูหายเลย
Double kill.
ท่านผู้ชมจมูกผมยังอยู่ไหม แม่งอัดหน้าผมเมื่อกี้โอ้เกมแม่งตึงเกินไม่ได้เราปฏิฐานครับเราจะเล่น MP5 เพราะว่ามันคือปืนที่เราเพิ่งเปิดมาได้นะครับต้องเล่นครับบังคับตัวเองก็ต้องเล่นนะ ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะต่อไปใครล้มกูไม่ช่วยแล้วมึงช่วยตัวเองแล้วกัน อ้อมหลังครับอ้อมหลังอ้อมหลัง โอเคน็อกหนึ่ง โอเคสวย โอเคได้อยู่ ซ้ำเลยซ้ำเลยสวยปั๊มยาก่อนครับปั๊มยาก่อนฝั่งด้านนอกไม่น่ามีแล้วฮะเฮ้ย เฮ้ยเมาส์ผมเป็นไรวะเมาส์ผมเป็นไรวะอยู่ๆแม่งล็อกไอ้เวรเลย เมื่อกี้เมาส์แม่งแข็งเลยผมกดใส่อะแม่งก็แบบ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ผมขอผสม AK ได้ไหมมันจะได้ชนะ <laughs> ขอผสม AK หน่อยนะคุณผู้ชมนะ เสียงไปไหนหมดวะเนี่ย AK นี่เป็นระยะไกลเนอะระยะใกล้ผมจะพยายามใช้ปืนนี้นะครับตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไงเจอ AK กูสัตว์เม็ดละ40แล้วก็น็อกไป เราบุกเลยท่านผู้ชม อุ้ยทำไมมันซ้ำยากงี้วะ ไอตัวที่เรายิงน็อกไว้ด้านบนตรงนี้ดึงแล้วนะครับนี่ผมตั้งใจเล่นมากนะเนี่ย ทำข้อสอบไม่ตั้งใจขนาดนี้เลย อ๋ออยู่ตรงนี้ น็อกหนึ่ง ซ้ำ
Triple kill.
อีกตัวอยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว โอ้โหเรียบร้อย ตั้งใจมากอะ หน้าตาผมจริงจังจริงจังนะท่านผู้ชมต้องจริงจังกันหน่อยเล่นเกมไม่จริงจังกูเล่นทำไมใช่ไหม สวยๆไปเลยครับผม และไอ้ปิมมันแดก และไอ้ปิมมันแบกเด็กๆขึ้นไปนะคือถ้าเพื่อนๆกดเจอผมในแรงเนี่ยนะครับให้สบายใจได้เลย เด็กๆมันยิ้มนะมันได้แรงกันอะไรปิมมันเอาให้แล้วโซ่มันหลุดนะเมื่อกี้ผมบอกให้นะ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะคือไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะครับผมเพชรมันเยอะเสียเหลือเกินเอาเป็นว่าน้องๆอยากให้ผมถลุงเพชรกับอะไรไม่ว่าจะ skin ปืนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ดูเพราะว่าของใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยผมก็พยายามที่จะกดทุกอันซื้อทุกอันแต่ เพชรมันเยอะไป ของมันมาแบบน้อยเกินแล้วเพชรมันเยอะเกินไปท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหม เข้าใจอยู่แล้ว part หน้านะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่อง clan ครับเรากำลังจะมี clan เป็นของตัวเองแล้วเตรียมตัวให้ดีๆใครที่อยากจะเข้า clan น่ารักน่ารักหัว clan แบบเล่นไม่เก่งแถมโง่ <laughs> เตรียมตัวให้ดีๆวันนี้ขอบคุณมากครับผมใครที่สนใจเติมเงิน The Hunt Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆบริการครบวงจรนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน part ต่อไปฮะ